ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจีจะพาทุกคนไปเลเซอร์ขนรักแร้แล้วก็ขนขากัน
ไม่ได้เลเซอร์นานตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยจีเป็นคนที่ไม่ชื่นชอบการเลเซอร์ขนใดๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนแบบนานมากแล้วเป็น10ปีเนี่ยจีเคยไปเลเซอร์ขนแขนกับขนขานะคะเราไม่ประทับใจมากๆทำเสร็จมันขึ้นเป็นเม็ดๆขนคุดอะทุกคนจีก็เลยเลิกทำไปเลย อย่างรักแร้ปกติก็โกนเบาๆบ้างแว็กซ์บ้างนะคะบางทีก็แบบปล่อยเบลอบ้าง ซึ่งจริงๆเพื่อนๆจีหลายๆคนเนี่ยก็เตือนมาบ่อยมากนะคะว่าการแว็กซ์หรือการโกนเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้รักแร้เราดำได้เลยนะมึงไหนจะแบบความมั่นใจที่หายไปอีกบวกกับหลังๆมานี้นะคะจีค่อนข้างอินกับการใส่พวกแบบ tank top แขนกุดใส่เดี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะจีก็เลยอะลองเปิดใจ research ดูอีกสักที จนมาเจอว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขามีใช้เครื่องที่ชื่อว่า Long Pulse ND YAG ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจะเลเซอร์ลงลึกถึงรากขนเราเลย เรียกว่าทำลายต้นเหตุของการเกิดขึ้นของขนเราแบบโดยตรง จะต่างกันนะคะกับพวกเครื่องเลเซอร์ IPL ที่เราซื้อมาทำเอง หรือว่าพวกเครื่องเลเซอร์ทั่วไปเนี่ยที่จะกำจัดขนได้เฉพาะผิวชั้นบน แล้วก็ยังอาจจะก่อให้เกิดขนคุดตามมาแบบที่ทางเราเคยเป็นนั่นเอง ทุกคนเข้าใจใช่ไหมขนคุดเวลาเป็นแล้วมันรักษานานแล้วก็หายยากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลเซอร์อะไรเนี่ยก็ต้อง research เครื่องที่จะทำนิดนึง ซึ่งรอบนี้จีเลือกทำที่กังนัมคลินิกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปทำครั้งแรกพร้อมกันเลย จริงๆอ่ะจีได้ยินผ่านหูตลอดเนอะจากเพื่อนๆพี่ๆรอบตัวนะคะว่าถ้านึกถึงเรื่องขนเนี่ยก็ต้องไปที่กังนัมคลินิกใช่ไหมจนได้มา research เองถึงรู้นะคะว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขาใช้เครื่องที่นำเข้าจากอิตาลีแล้วก็ยังทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยอ้อแล้วก็ที่นี่เขามีให้ทดลองทำฟรีด้วยนะทุกคนสามารถ add ไลน์นะคะ @gangnamclinic เดี๋ยวจีจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699บาทได้เลยจีว่าถ้าเครื่องเขาไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่กล้าแจกให้เราลองนะคะก็เลยจัดเลยค่ะนัดเลยแต่เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วไปเจอกันที่คลินิกค่ะไปเลย
I've been a fool, but baby, believe me when I say.
วันนี้จีเลือกมาทำที่ Terminal 21 สาขาพระราม 3 นะคะ เพราะว่าใกล้คาเฟ่เรามากๆ ทำเสร็จก็คือเข้าร้านต่อได้เลย แล้วอีกเหตุผลที่จีเลือกทำที่กังนัมคลินิกเพราะว่าเขามีสาขาเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้มีถึง 26 สาขาเลยนะ อย่างจีอยู่ 2 บ้านใช่ไหมสาทรบ้างรามอินทราบ้างนะคะ วันไหนนอนบ้านตัวเองเนี่ยก็จะไปสาขาพรอมานาดไม่ก็สาขา The Crystal เลียบด่วน ต่างจังหวัดก็มีนะคะ สะดวกมากๆเลย มีทั้งพัทยาอุดรธานีโคราชเชียงใหม่มาแล้วนะคะ ใครแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดพุ่งตัวไปได้เลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันค่ะ มีความแบบว่าไม่ได้เลเซอร์นานตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่ทุกคนบอกว่าที่นี่ไม่เจ็บนะคะ ก็เลยแบบสู้
เครื่องนี้คือมาจากอิตาลีนะคะสุดปัง
จะบอกว่าตอนทำไม่เจ็บเลยทุกคนอย่างตรงรักแร้นะคะ เขาก็จะมีเป่าลมเย็นไปด้วยแป๊บเดียวก็คือเสร็จนะคะ เร็วมากๆทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีทาบำรุงให้เราด้วยเนาะก็ลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบมีอาการหลังทำใดๆเลย
การโกนขนมันก็จะมีความรู้ ยุบยิบยุบยิบนิดหน่อยนะคะ
ส่วนหน้าแข้งตอนทำมันจะมีความเหมือนโดนดีดที่ขานิดๆนะคะ แต่ว่าคือนอนกดมือถือแป๊บเดียวอะก็เสร็จแล้วทำเสร็จนะคะ เขาก็จะมีทายาแก้แพ้บางๆให้เราด้วย
ว่าจะมาลองทำเฉยๆนะคะ โดนแล้วหนึ่งคอร์ส
ระหว่างนี้หลังทำมานะคะ ก็ให้งดอาบน้ำร้อนไปก่อนเนาะอย่างเราอะที่รักแร้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าตรงหน้าแข้งอะกลับมาคืนแรกมันมีความแบบคันๆยิกๆนิดนึงจีก็ทายาแก้แพ้บางๆเอานะคะ แค่คืนแรกคืนเดียวหลังจากนั้นก็คือแบบสบายเลยทุกคนแล้วจะบอกว่าชอบมากนะคะลุคนี้ทำนานแล้วใส่ขาสั้นก็แบบมั่นใจขึ้นใส่แขนกุดก็มั่นใจขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น before after ไว้ให้นะคะอย่างจีอะส่วนตัวขนไม่ได้มีความหนาหรือว่าแข็งมากนะคะจีก็ซื้อคอร์สเพิ่มไป5ครั้งเนาะมาทำซับนะคะ เดือนละ1ครั้งขนเราเนี่ยก็จะอ่อนลงแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว แนะนำเลยใครที่สนใจเรื่องเลเซอร์ขนเนี่ยไม่ว่าจะส่วนไหนๆของร่างกายนะคะ ที่กังนัมคลินิกก็คือมีหมด เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยผิวเนียนสวยกริบกลับไปได้เลย รอบหน้าจีว่าจะมาลองเลเซอร์ขนน้องจีนี้ดูบ้างนะคะ ตอนนี้ขอแบบเตรียมใจก่อน ไม่ใช่กลัวเจ็บนะทุกคน จริงๆทุกคนบอกว่าที่นี่ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าจีเขินไง ใครที่มีประสบการณ์เลเซอร์ขนน้องจีนี้ก็สามารถพิมพ์แชร์ประสบการณ์ด้านล่างได้นะคะ หรือว่าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเลเซอร์ขนที่จีทำไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยด้วย ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม add ไลน์ไปทดลองฟรีกันนะ บ๊ายบาย
Oh.